สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ Hi everybody. Today we are going to เชียงใหม่ Vet Hospital นะคะวันนี้ป้าดาวกับป้าเนียนนะคะ ออกนอกสถานที่อีกแล้วนะคะป้าเนียนสวัสดีผู้ชมเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้าเนียนเป็นคนขับนะคะป้าดาวก็นั่งไปด้วยนะคะตอนนี้ก็ เราก็จะเริ่มภาษาอังกฤษกันเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
พี่ดีจ้าลูก
Now we are going to เชียงใหม่ Vet Hospital Police Box นะคะ ตอนนี้เรากำลังผ่านป้อมยามตำรวจนะคะ Police Box ค่ะ
Police box checkpoint.
ค่ะ Police Box Checkpoint นะคะ ก็คือป้อมยามตำรวจนั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะ ก็โรงพยาบาลสัตว์เล็กเชียงใหม่นะคะ ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ภาษาอังกฤษก็คือเชียงใหม่ Veterinary Hospital นะคะ Veterinary หรือ Vet ก็คือสัตว์นะคะ โรงพยาบาลสัตว์นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างทางซึ่งกำลังออกจากพร้าวนะคะอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ตามข้างทางนะคะก็ very nice.
รับเนี่ย
It is very nice view along the road นะ
On the roadside. On the road
On the roadside ก็คือข้างถนนนะคะ
side.
ข้างๆถนนเนี่ยค่ะ on the roadside ก็คือข้างถนน very nice ก็คือสวยมากนะคะคุณผู้ชม ธรรมชาติ nature นะคะ nature.
Nice nature.
It is nice nature ก็คือธรรมชาติสวยมากนะคะ
There are trees.
ป้าเนียนสนทนาภาษาอังกฤษหน่อย
Hello. Hi, everybody. How are you? Let's go to Chiang Mai. I'm driving.
โอเค
I am a driver now.
ภาษาอังกฤษก็ภาษาไทยบ้างป้าเนียนทีละประโยค
สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสบายดีไหมคะ
How are you นะคะ
ค่ะนี่นะคะป้าเนียนนะคะกำลังขับรถไปเชียงใหม่นะคะกำลังขับรถไปเชียงใหม่ค่ะวันนี้ป้าเนียนเป็นคนขับรถค่ะ I am a driver ค่ะ
I am a driver แปลว่า
ฉันเป็นคนขับ
ฉันเป็นคนขับรถนะคะ
รถ ค่ะ
ฉันเป็นคนขับรถค่ะ
หรือว่าโชเฟอร์ก็ได้นะคะ I am a chauffeur but แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้คำว่า driver กัน เราไม่ได้เป็นคนขับรถแบบรับจ้างอ่ะอย่างรถทัวร์รถอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะเรียกโชเฟอร์เนาะ
เขา อาจจะใช้คำว่า driver
อ่า
chauffeur นะ
แต่โดยทั่วไปก็ I am a driver ฉันเป็นคนขับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้เป็นวันอะไรปะเนียน
วันนี้เป็นวันจันทร์ค่ะ
วันจันทร์ Today is Monday.
Today is Monday.
Today is Monday. วันนี้เป็นวันจันทร์ Today แปลว่าวันนี้นะคะ is ก็คือนะคะ Monday ก็คือวันจันทร์ค่ะ Today is Monday. Where we are going now ปะเนียนคำตอบค่ะปะเนียน
We are going to เชียงใหม่ค่ะ
We are going to เชียงใหม่ พวกเรานะคะกำลังจะไปเชียงใหม่กันค่ะ We are going up to the hill. พวกเรากำลังขึ้นเขาอยู่นะคะ We are going พวกเรากำลังขึ้น going up นะคะ ขึ้นเขานะคะ
Going up ขึ้น ขึ้น
And now และตอนนี้ we are going down ป่ะ to the hill. We are going down. Going down ก็คือขาลงนะคะคุณผู้ชม We are going down to the hill.
ต้นไม้สวยมากเลย The roadside is very nice with trees.
เอาใหม่ The roadside.
The roadside very nice with trees, big trees. Green. The green of trees are very nice. Nature.
The green of tree are very nice nature แปลว่าอะไร
สีเขียวของต้นไม้ เป็นธรรมชาติที่สวยงามมากค่ะ
เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมภาษาอังกฤษไม่ยากนะคะ ติดขัดสงสัยอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ อยากทราบความหมายหรือว่าคำพูดประโยค อยากจะพูดว่าอะไรถ้าติดขัดก็เขียนถามกันมาได้เลยค่ะคุณผู้ชมป้าดาวกับป้าเนียนก็ยินดีจะค้นคว้าหามาตอบให้นะคะ
There are cars on the road. ถ่ายดิ
There are a lot of cars and motorbikes on the road. ก็คือมีรถเยอะนะคะบนถนนค่ะ
ทางมอเตอร์
ทีนี้ก็มาดูนะคะ น้องหมาน้องแมวของเราค่ะ ตอนนี้อยู่ในรถสงบเสงี่ยมเรียบร้อยดีมากนะคะ ก็
เบอร์ดี้
เบอร์ดี้นะคะ เบอร์ดี้ น้องหมาไม่สบายพาไปทำแผลนะคะ วันนี้ไปล้างแผลค่ะ ชื่อเบอร์ดี้ค่ะ หมาก็คือ dog ทุกคนคงรู้นะคะ a dog นะคะ เป็นตัวผู้หรือตัวเมียป้าเนียน
ผู้ค่ะ
ตัวผู้ก็คือ male นะคะ male เดี๋ยวภาษาอังกฤษจะขึ้นนะคะ male คือตัวผู้ค่ะ female คือตัวเมียนะคะ คุณผู้ชม นี่ก็มาดูน้องแมวค่ะ น้องแมวของ อันนี้น้องแมวนะคะ ชื่อแม่นินนะคะ เขามีชื่อเล่นชื่อจริงนะคะ แม่นินชื่อจริงคือชื่อนินจานะคะ ตัวเขาเป็นสีดำนะคะ แม่นินก็มีปัญหาท้องแข็งนะคะ ไม่สบาย แล้วก็เหมือนกับมีอะไรติดคออยู่ตลอดเวลานะคะ ก็จะลองเอาไปหาหมอดูนะคะ แมวก็คือ cat นะคะคุณผู้ชม cat นะคะ cat a cat หรือ a cat นะคะ แม่นินเป็นผู้หญิงนะคะ ก็คือ female ค่ะ female cat her name ก็คือชื่อของเธอ her name is ชื่อของเธอคือแม่นินค่ะ แม่นิน is a female นะคะ แม่นิน she is a female ค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆนะคะ ระยะทางจากอำเภอพร้าวไปเชียงใหม่ก็ประมาณ 100 กิโลได้นะคะ How far from พร้าว to เชียงใหม่ป้าเนียน
It's 80 kilometers.
80? I think 100 อ่ะ
No, oh, sorry, 90.
90
90 kilometers.
90 kilometers. How far แปลว่าไกลเท่าไหร่นะคะ หรือว่าไกลแค่ไหนนะคะ How far is from พร้าว to เชียงใหม่นะคะ ระยะทางจากอำเภอพร้าวไปเชียงใหม่ไกลเท่าไหร่นะคะ
It is 90 kilometers far
ก็คือ
from Phrao to Chiang Mai.
ระยะทางป้าเนียนเขาตอบมาระยะทางจากพร้าวไปเชียงใหม่ก็ประมาณ 90 กิโลค่ะคุณผู้ชมค่ะ 90 it is ก็คือว่ามันคือนะคะ 90 ก็คือ 90 นะคะ กิโลเมตรก็คือกิโลเมตรนั่นเองนะคะ from ก็คือจากพร้าว to เชียงใหม่พร้าวถึงเชียงใหม่นะคะ
It is quite far.
It is quite far ก็คือ
มันค่อนไกลทีเดียว
ค่อนข้างไกลทีเดียวค่ะค่ะ
ค่อนข้างไกลค่ะ
แม่นิด
90 กิโลก็ไกลอยู่